สวัสดีครับรู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้นะครับผมอยู่กับผมแอดมินนิกอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้า Saucony Ride 14 นั่นเอง ก่อนอื่นนะผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องทางต่างๆของ Runnercart ตามข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับต้องบอกกันเลยว่าเจ้า Saucony Ride 14 เนี่ยเป็นซีรีส์ต่อยอดมาจาก Saucony Ride สิบสาม นะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยก็ยังคงความเป็นแบบเดิมอยู่ทั้ง Upper ก็ยังใช้ Engineer Mesh นะครับผม Midsole ก็ยังเป็น Foam PWRRUN ต่างๆนะครับผม Outsole ก็จะเป็นแบบเดิม ปรับเปลี่ยนแค่ลาย Upper เล็กๆน้อยๆนะผมซึ่งมันจะมีอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวตามมาดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่สเปคกันก่อนนะครับผมผู้ชาย Stack Height ส้นเท้าอยู่ที่ สามสิบสองมิลลิเมตรหน้าเท้า ยี่สิบสี่มิลลิเมตร drop แปดมิลลิเมตรน้ำหนักไซส์ สิบจุดห้า ยู เอส เนี่ยหนัก สามร้อยสี่ กรัม ผู้หญิง Stack Height ส้นเท้า สามสิบสองมิลลิเมตรหน้าเท้า ยี่สิบสี่มิลลิเมตร drop แปดมิลลิเมตรน้ำหนักไซส์ แปด ยู เอส หนัก สองร้อยสามสิบแปด กรัม มาเริ่มกันที่ Upper นะครับใช้เป็น Upper Engineer Mesh นะครับผมที่สามารถยืดหยุ่นได้ดีและก็ยังระบายอากาศได้ดีด้วยบวกกับเทคโนโลยี Form Fit ที่มีการเสริมโครงสร้างของรองเท้าเนี่ยโดยเทคโนโลยี ทรี ดี Print Overlay เพิ่มความกระชับกับเท้ามากยิ่งขึ้นในส่วนของเชือกรองเท้านะผมเป็นแบบกลมและมีความนุ่มถัดมาในส่วนของลิ้นรองเท้าบุโฟมมาค่อนข้างหนาเพื่อรองรับแรงกดบริเวณหลังเท้าของเราได้ดียิ่งขึ้นในส่วนถัดมาของ midsole นะผมใช้เป็น midsole PWRRUN ซึ่งเป็นวัสดุ ที พี ยู ผสมกับ อี วี เอ ช่วยเพิ่มการตอบสนองและส่งแรงคืนแต่ยังคงความนุ่มของพื้นและในส่วนของ outsole เนี่ยใช้เป็น outsole Brown Rubber นะครับเพิ่มความทนทานและการตอบสนองมากยิ่งขึ้น ทำงานร่วมกับ Triflex ช่วยทำให้รองเท้ามีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมและตัวรองเท้าเนี่ยยังมีความแข็งแรงอีกด้วยและนี่นะผมก็คือ สาม ข้อที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังกับเจ้า Saucony Ride 14 นะครับผมเริ่มกันที่ Upper Engineer Mesh นะครับผมสวมใส่สบายและก็ยังระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมาข้อที่สอง Foam PWRRUN ช่วยเพิ่มการตอบสนองและส่งแรงคืนได้เป็นอย่างดีและก็มีความนุ่มอยู่ในตัว สาม Outsole แบบ Brown Rubber นะครับมีความทนทานและยึดเกาะทุกสภาพพื้นผิวนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสามข้อที่ต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Saucony Ride 14 นั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเจ้า Ride 14 ตัวนี้อยู่นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Runnercart ของเรานะครับผมหรือว่าจะเป็นทางช่องทาง ไลน์ แอด Facebook แล้วก็ Instagram นะครับผมหรือว่าอยากจะมาลองที่หน้าร้านก็ได้ หน้าร้านของเราเนี่ยอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสอง ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมและผมขอฝากการบริการของร้านเราอีกครั้งหนึ่งก็คือ ส่งสินค้าฟรีนะครับเปลี่ยนไซส์ฟรี ไม่พอใจสินค้ายินดีคืนเงินนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับรู้ไว้ก่อนเซ็งว่า <coughs> อะไรวะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะก็ เป็นลิปติดติดพันไปเลย มามา